พี่ศรีมีอะไรจะพูดแจ้งหน่อยไหมครับพี่
พี่ศรีมีอะไรจะพูดไหมคะ
โอเคครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
พี่ศรีเรียกรับเงินจริงไหมคะพี่
มีอะไรจะพูด
นิดนึงค่ะพี่
เชิญเชิญเชิญขึ้นพี่
พี่ศรีมีอะไรจะพูดไหมคะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
มีอะไรจะพูด
นิดนึงค่ะพี่
เชิญเชิญเชิญขึ้นพี่
พี่ศรีมีอะไรจะพูดไหมคะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
พี่
ครับ
ไวๆจ้ะ
เขาไม่พูด
พี่หมูกลับรถเลย
นี่นายไปเป็นทนายผู้หาได้ไหม มาร้องขอ
จับมันโยนเนี่ยจะไป ระวังความหน้า เออเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจัดอีกที
ดีว่าเมื่อกี้กดหน้าบ้านไว้ บอกเขาไปแล้วเหรอว่าศรีสุวรรณ
วิ่ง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 เขาวิ่งเขาวิ่ง เขาวิ่งเขาวิ่ง
บอกไปเมื่อกี้นี้ค่ะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว อ๋อด้านหลังเหรอ
ไม่มีมีด้านเดียว
เจ้าหน้าที่วิ่ง วิ่งไปอ้อมด้านหลังนะ